สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เรื่องการละเล่นพื้นบ้านนะคะ ซึ่งเราเคยเรียนไปครั้งหนึ่งแล้ว ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนภาคเหนือนะคะ ชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนการละเล่นภาคใต้กันนะคะ เอานักเรียนมาดูนะคะ การละเล่นกำทายนะคะ อุปกรณ์และวิธีการเล่น อุปกรณ์ในการเล่นมีดังนี้ จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ 1. ยางเส้น 2. เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ 3. เมล็ดสวาด 4. เมล็ดสวด 5. ลูกนูก้อนดินกลมๆนะคะ ทีนี้วิธีการเล่น 1. เมื่อสัญญาณการเล่นเริ่มขึ้น ทุกคนจะกอบหรือกำของที่อยู่ตรงหน้านั้น โดยไม่ให้คนอื่นเห็นว่ามีจำนวนเท่าใด 2. ให้ทายที่คนว่าของในมือของทุกคนเมื่อรวมกันแล้วมีจำนวนเท่าใด 3. เมื่อทายเสร็จทุกคนแบมือออกและนับของในมือของทุกคน ใครทายถูกได้เป็นกรรมสิทธิ์ในของนั้น ถ้าทายถูกหลายคนใช้วิธีหารแบ่งกัน ถ้ามีเศษให้รวมไว้เป็นกองกลาง เพื่อเป็นเล่นหนต่อไป การละเล่นที่สองนะคะ เป่ากบ อุปกรณ์ หนังยางของแต่ละฝ่าย วิธีการเล่น ผู้เล่นแต่ละฝ่ายจะมีหนังยางของตนเองจำนวนผู้เล่น2 คน การเล่นให้วางหน้ายางคนละเส้นบนโต๊ะ จากนั้นให้เป่ายิงฉุบ ถ้าใครชนะจะได้เป่าก่อน ผลัดกันเป่าคนละครั้ง ใครเป่ายางของตนเองไปทับอีกเส้น ฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายชนะ รางวัลที่ได้คือได้หนังยางเส้นนั้นนั้นไปครอบครอง นักเรียนมาดูวิธีเล่นฉับโผงนะคะ อุปกรณ์และวิธีเล่น ฉับโผง เป็นวัตถุประดิษฐ์ที่เด็กกระบี่ในสมัยก่อนนิยมเล่นกัน วิธีประดิษฐ์นำไม้ไผ่ขนาดเล็กมาตัดให้เหลือ1ปล้อง มีรูกลวงตรงกลางตลอดลำ ยาวประมาณ1 คืบ เรียกส่วนนี้ว่าบอกฉับโผง จากนั้นนำไม้ไผ่ความยาวประมาณ1 คืบครึ่ง มาเหลาให้กลม ขนาดพอที่จะกระทุ้งเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมไว้ได้ พร้อมทั้งใช้ไม้ไผ่ขนาดเท่ากระบอกฉับโผง ความยาวประมาณครึ่งคืบ สวมโคนไม้ไผ่ส่วนที่ยาวเกินกระบอก ชิ้นส่วนนี้เรียกว่าด้ามจับ วิธีการเล่น นำลูกพลาผลไม้ป่ามีลักษณะผลเป็นช่อคล้ายมะเขือพวง แต่ลูกเล็กกว่า อัดเข้าไปในกระบอกฉับโผง แล้วมือข้างหนึ่งถือกระบอก อีกข้างหนึ่งถือด้ามจับ สอดปลายด้ามจับกระทุ้ง ไปด้านหน้าแรงๆ ให้แรงอัดดันลูกพลาพุ่งออกไปนอกกระบอก เรามาดูการเล่นหมากขุมกันนะคะ อุปกรณ์ในการเล่น 1. รางหมากขุม เป็นรูปเรือทำจากไม้ยาวประมาณ 130 เซนติเมตร กว้างประมาณ 20 เซนติเมตร มีหลุมเรียงเป็น2แถว หลุมกว้างประมาณ 7 เซนติเมตร ลึกประมาณ 4 เซนติเมตร มีด้านละ 7 หลุม เรียกหลุมว่า เมืองหลุมที่อยู่ปลายสุดทั้งสองข้าง เป็นหลุมใหญ่กว้างประมาณ 11 เซนติเมตร เรียกว่าหัวเมือง 2. ลูกหมาก นิยมใช้ลูกสวดเป็นลูกหมาก ใส่ลูกหมากหลุมละ 7 ลูก จึงต้องใช้ลูกหมากในการเล่น 98 ลูก 3. ให้ผู้เล่นมี2คน เรามาดูวิธีการเล่นกันนะคะ 1. ผู้เล่นนั่งคนละข้างกับรางหมากขุม แต่ละคนใส่ลูกหมากหลุมละ7ลูกทั้ง7หลุม ส่วนหลุมหัวเมืองไม่ต้องใส่ให้เว้นว่างไว้ 2. การเดินหมากผู้เล่นจะเริ่มเดินพร้อมกันทั้งสองฝ่ายเรียกว่าแข่งเมือง โดยหยิบลูกหมากจากหลุมเมืองของตน หลุมใดก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะหยิบหลุมสุดท้ายของฝ่ายตนเอง เพราะคำนวณว่าเม็ดสุดท้าย จะถึงหัวเมืองของตนพอดี การเดินหมากจะเดินจากขวาไปซ้าย โดยใส่ลูกหมากลงในหลุม ถัดจากหลุมเมืองที่หยิบลูกหมากขึ้นมาเดิน ใส่ลูกหมากหลุมละ1เม็ด รวมทั้งใส่หลุมหัวเมืองฝ่ายตนเอง แล้ววนไปใส่หลุมของฝ่ายตรงกันข้าม ยกเว้นหลุมหัวเมือง เมื่อเดินลูกหมากเม็ดสุดท้ายใส่ในหลุม ให้หยิบลูกหมากทั้งหมดในหลุมนั้นขึ้นมา เดินหมากต่อไป โดยใส่ในหลุมถัดไป เล่นเดินหมากอย่างนี้จนลูกหมากเม็ดสุดท้ายหมดลง ในหลุมที่เป็นหลุมว่าง ถือว่าหมากตาย ถ้าเดินหมากตายในหลุมเมือง ของฝ่ายตรงข้าม ก็ถือว่าสิ้นสุดการเดินหมากแต่ถ้าตายในหลุมเมืองฝ่ายตนเอง ให้ผู้เล่น กินหมากหลุมเมือง ซึ่งอยู่ตรงข้าม กับหลุมที่เราเดินหมากมาตาย โดยควักลูกหมากทั้งหมดในหลุมไปไว้ในหลุมหัวเมืองของฝ่ายตน เรียกว่ากินแทน เล่นอย่างนี้จนหลุมเมืองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดลูกหมาก เดินต่อไปไม่ได้ ลูกหมากทั้งหมดจะไปรวมอยู่ในหลุมหัวเมืองของทั้งสองฝ่าย จึงเริ่มเล่นรอบใหม่ต่อไป สองผู้เล่นจะผลัดกันเดินทีละคน ทำเช่นเดียวกับการเดินรอบแรก นำลูกหมากจากหลุมหัวเมืองฝ่ายตนเองใส่ลงในหลุม หลุมละ7 ลูก ในฝ่ายของตนเอง คราวนี้แต่ละฝ่ายจะมีลูกหมากไม่เท่ากัน ฝ่ายที่มีลูกหมากมากกว่าจะเป็นผู้เดินหมากก่อน ฝ่ายที่มีลูกหมากน้อยกว่า จะใส่ไม่ครบทุกหลุม หลุมใดมีไม่ครบให้นำลูกหมากที่เหลือไปใส่ในหลุมหัวเมืองของฝ่ายตน หลุมใดไม่มีลูกหมากเรียกว่าเมืองไม้ ตามปกติหลุมเมืองไม้จะปล่อยไว้หลุมปลายแถว หลุมเมืองไม้จะไม่ใส่ลูกหมาก ถ้าฝ่ายใดใส่จะถูกริบเป็นของฝ่ายตรงกันข้าม ในการเล่นจะเล่นจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดลูกหมาก เดินต่อไปไม่ได้ และจะนับเมืองไม้ ใครมีจำนวนเมืองไม้มากกว่าฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายแพ้ ต่อไปการชักกระเยอ อุปกรณ์และวิธีเล่น เชือกเส้นใหญ่ๆ1เส้นสำหรับจับดึงกัน วิธีเล่น จัดคนเล่นออกเป็นสองพวก ให้มีกำลังพอๆกัน เมื่อแบ่งพวกเสร็จแล้ว ให้ไปอยู่คนละข้างของไม้หรือเชือกนั้น ให้คนหัวแถวจับก่อนข้างละคน นอกนั้นให้จับเอวกันตลอดทั้งสองข้าง เมื่อให้สัญญาณแล้วต่างฝ่ายต่างก็ลงไปข้างหลังทุกคน ระเบียบการตัดสิน ใช้ตัดสินกันเองหรือให้มีผู้ตัดสินหนึ่งคน ยืนตรงกลางให้สัญญาณและตัดสินได้ เพื่อให้รู้แน่ว่าฝ่ายใดแพ้ ชนะจะปักธงไว้ตรงกลางก็ได้ ฝ่ายใดถูกดึงเลยเขตได้หมดตั้งแต่1 ศอกไปนับเป็นแพ้ เมื่อแพ้แล้วไม่มีปรับให้ร้องรำอย่างใดเลย ต่อไปนะคะ อีฉุด วิธีการเล่น ผู้เล่นตกลงกันว่าใครจะเป็นผู้เล่นก่อนหลัง โดยผู้เล่นมีลูกเกยคนละลูก หลังจากนั้นก็ขีดตารางเป็นช่องสี่เหลี่ยมจำนวน6ช่อง หรือเรียกว่า6เมือง โดยแบ่งเป็นซีกซ้าย3เมือง ซีกขวา3เมือง การเริ่มเล่นผู้เล่นคนที่หนึ่งเริ่มเล่นโดยการทอยลูกเกยลงไปในเขตเมืองที่หนึ่ง แล้วกระโดดยืนเท้าเดียวในเมืองที่หนึ่ง หลังจากนั้นใช้ปลายเท้าฉุดลูกเกยให้ผ่านไปในเขตเมืองที่2 3 4 5 และ 6 ตามลำดับ แล้วก็ฉุดลูกเกยออกจากเขตเมืองที่6ต่อไปผู้เล่นคนเดิมต้องทอยลูกเกยลงในเมืองที่2แล้วกระโดดยืนเท้าเดียว แล้วกระโดดยืนเท้าเดียวในเมืองที่หนึ่ง กระโดดต่อไปในเมืองที่สอง หลังจากนั้นก็เดินเหมือนเดิมไปเรื่อยๆทุกเมือง จนถึงเมืองที่หกเมื่อทอยลูกเกยและฉุดได้ครบทั้งหกเมืองแล้ว ให้ผู้เล่นกระโดดด้วยเท้าข้างเดียว จังหวะเดียวลงบนเมืองที่หนึ่งถึงเมืองที่หกตามลำดับ ห้ามกระโดดหลายครั้ง มิฉะนั้นถือว่าตาย ต้องให้คนอื่นๆเล่นต่อ ถ้าเล่นครบเท่านี้แล้วไม่ตาย ให้เล่นในท่าต่อไป คือเอาลูกเกยวางบนหลังเท้า แล้วสาวเท้าลงในเมืองทั้งหกเมือง ตามลำดับ แต่เท้าหนึ่งลงในเมืองหนึ่งได้เพียงครั้งเดียว เช่น เท้าซ้ายเหยียบลงในเมืองที่หนึ่ง เท้าขวาเหยียบลงในเมืองที่สอง เท้าซ้ายเหยียบลงในเมืองที่สามสลับกันไปจนกว่าจะครบทุกเมือง ลูกเกยนั้นต้องไม่ตกจากหลังเท้า และเท้านั้นต้องไม่เหยียบเส้น ถ้าต่อไปนั้นให้ผู้เล่นปิดตาเดินทีละก้าว โดยไม่ต้องวางลูกเกยบนหลังเท้า ขณะเดิน ขณะที่ก้าวเท้าลงในแต่ละเมือง ผู้เล่น นั้นต้องถามว่า อู บอ หมายความว่า เหยียบเท้าหรือไม่ ถ้าไม่เหยียบผู้เล่นคนอื่นๆจะตอบว่า บอ ถ้าเหยียบเส้นตอบว่า อู เมื่อผู้เล่นที่ปิดตาเหยียบเส้นถือว่าตาย ต้องเปลี่ยนให้คนอื่นๆเล่นต่อไป ถ้าเล่นยังไม่ตาย ผู้เล่นนั้นมีสิทธิ์ในการจองเมือง โดยผู้เล่นนั้นต้องเดินเฉียงไปแบบสลับฟันปลาใน ตามช่องต่างๆ ให้ลงเท้าได้เพียงเท้าเดียว เช่น ลงเท้าซ้ายในเมืองที่หนึ่ง ลงเท้าขวาในเมืองที่สาม และลงเท้าซ้ายในเมืองที่ห้า แล้วกระโดดสองเท้า ลงในหัวกะโหลก กระโดดเท้าพร้อมกับหันหลัง และผู้เล่นก็โยนลูกเกยข้ามศีรษะของตนเอง ถ้าลูกเกยไปตกอยู่ในเมืองใดเมืองหนึ่ง เมืองนั้นจะตกเป็นของผู้เล่นทันที ดังนั้นผู้เล่นที่มีสิทธิ์ ยืนสองเท้าในเมืองนั้นได้ เมื่อได้เมืองแล้วก็ให้เล่นอย่างนั้นต่อไป จนกว่าจะตายจึงจะเปลี่ยนผู้ อื่นเล่นต่อ นักเรียนก็ได้ เรียนการละเล่นของภาคใต้นะคะ จบไปแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนใครอยากจะนำ การเล่นอะไรไปเล่นนะคะ ก็ได้นะคะ นักเรียนก็ดูคลิปแล้วไปเล่นเอานะคะ ทีนี้ ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนนะคะ ที่นักเรียนจะได้เรียนการละเล่นพื้นบ้านต่อไปนะคะ ชั่วโมงต่อไปครูจะ เอาการละเล่นพื้นบ้านภาค ที่เหลือมาให้นักเรียน อ่านนะคะ มาให้ เล่นต่อนะคะสำหรับวันนี้ ครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ